สูบ นิดหน่อยนะ
ไม่ได้หลอกคือ
น้องครับ ปลาสูบทอยสงสัยทอยไปหน่อยดูติดเวียดอย่างน้อยหน่อยนี่ สวัสดีครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้มาหาตกปลาสอยพี่น้อง หมายลำจักราชครับ มากับ พันเดียวนะครับ มา
ผมสวัสดีครับ
สามคนวันนี้ เบ็ดคนละสามงานครับพี่น้อง วันนี้เหยื่อก็จะไม่มีอะไรมากเลยพี่น้อง เหยื่อก็จะมีแค่ลำก็ขุก แค่สองอย่างครับตกปลาสอย หมายธรรมชาติพี่น้องไม่ ต้องอะไรมากมาย นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะ มีตัวมีเต็มไหมพี่น้อง แล้วอันนี้จะผสมแค่อย่างละนิดก่อนดีกว่า เผื่อมันมีกิน จาก ครึ่งเนาะ ลำจะครึ่ง พอ มีแต่รอยคนเข้ามาตุกก่อนพี่น้องทางเตียนลืมเลยนี่ลำฟัง มาตุกสับๆมาดู ใส่จะเป็นปุ๊ก ปุ๊กก็กะเอาเลยครับพี่น้อง ปุ๊ก
นะไปชะมุดเอาบัวออกก่อนนะตรง
เอาแล้วสร้อย แล้ว กินพระไอ้เนี่ย ดูตัว นิดแบบ อยู่ไหวเกิด
<laughs>
ปลาเล็กปลาน้อย ไหนวะ
จวดจวดได้เลย
ปลาไงวะเฮ้ยกินเบ็ดน้อย
ปลาขาวๆอีกแหละ
อุ้ย
ทำเยอะ
เบ็ดหน่อยด้วย ติดเหลี่ยติดยาเหลี่ยกูว่า
โอ้ประสูบ
ติดหน่อยด้า
เจ็บไม่ได้หรอกคือ
เดี๋ยว น้องครับ ปลาสูบทอยสงสัยทอยไปหน่อยดูติดเบ็ดอย่างน้อยหน่อยนี่ ปลาขาวกินตัวหนึ่งครับถ่ายไม่ทันครับพี่น้อง ตัวที่สองตัวที่สองพี่น้อง
ดูเบ็ดดูเบ็ดก่อน
เบ็ดแหน่เบ็ดเบอร์ 0.25 เบ็ดน้อยหน่อยเลย ครับปลาสูบ ตัวที่สองตัวที่สอง โอ้อยู่นี่เกาะผิวๆนี่
ผิวปาก
โอ้เกาะอย่างดี สูบครับ
นี่เดี๋ยวเปียกๆไปหน่อย
ปลาขาวหน่อยอีกตัวหนึ่งพี่น้องตัวแรกถ่ายไม่ทัน ปลาสูบ นี่ปลาตะปากำมัง ไอ้เหี้ยนี่มากโอ้โห ยึดพระไอ้เนี่ย รุดเลย รุดแบบ อยู่นะไหวเกิด
<laughs>
ปลาเล็กปลาน้อย
นั่นมุ่นน่ะละแมวออกมาให้หมดนะ เอาว่าแต่ไม่ลึกนะ
ผมหัวยินมือเนี่ย
โอ้อย่างลึก แม่มันหนักปลาหนักเลย หนัก หนักเลย โอ้ย ดูตัว
ดูตัว
เล็กจัด เล็กจัด
จะเอาไว้ให้ปลาสูบโตก่อน
โอ้ย นั่งมาสักพักแล้ว พี่น้อง เงียบครับ นั่งรอกันดู ไม่ยอมกินเลย กินหางครับปลาวันนี้ ได้แต่ปลาทอยปลาน้อย เดี๋ยวพี่น้อง ได้แต่ปลาทอยปลาน้อยสองตัว ปลาสูบกับปลาขาวน้อย เออ ปลาไม่กินเหยื่อเลยครับวันนี้ เอาเดี๋ยว หมุน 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 นี่ มาตั้งท่ายี่ตั้งขากล้องจักหน่อย กินพอดีครับพี่น้อง ดูดู โอ้ นี่แล้ว มีแต่ปลาอีก ปลาขาว ขาวอะไรวะนี่ ขาวลังคน อ่ะ ปวด ปวด หางครับพี่น้อง กินหางครับวันนี้ โอ้ จะได้พอต้มกินข้าวกลางวันไหมดูนี่ ขวางไปเลย แบบเดิมเด้
ตัวเท่ากันเลย
มีแต่รุ่นนี้แหละ
จะต้มปลาขาวน้อยกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ดูบรรยากาศ รอน้ำเดือดก่อน มะเขือหมกจักสองหน่วย นี่มีปลาหมก เอามะเขือหมกแทน ปลาขาวน้อยจริงๆ พี่น้อง ดูตัว นี่แหละปลาที่ต้มกินข้าวเที่ยง ใส่ปลากันเลย ต้มทั้งตัว นี่ปลาต้มมะเขือหมก
ปลาไข่ ปลาไข่ ปลาไข่
หมกซะเลยเนี่ย โอ้ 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 ลม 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 ได้ลมเปิง กำลังต้มปลาเลย คนข้างล่าง ปลาติดเบ็ดพี่น้อง ปลากระปั๊บโอ้ย
ปลาพี่น้อง
ตัวงาม
ตัวงามเลยครับ
เออ
ตัวสปิว
ปลามาทุกยี่ห้อเลยปะนี่ มีปลากระปั๊บด้วย
ใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย
หมกไหม
นี่ปลาเขา
<laughs> หมกเดี๋ยวนี้จัง <laughs> เข้าไปให้หมก มะเขือหมกพี่น้อง ลอกออกก่อน
พี่น้อง กินต้มปลาครับ กลางทุ่งกลางท่าครับ ต้มปลาขาวครับ มีแล้ว มีแค่นี้แหละ กับข้าว
กลางห้วยนี่แหละ
ปลาได้กลับบ้าน ไม่ได้กลับก็ช่างมัน <laughs> หาปลาต้มไปก่อน บรรยากาศกลางทุ่งกลางแดดเลย ตอนนี้กำลังบ่าย ช่วงบ่าย 2 แล้วพี่น้อง ร้อนแป๊ดเลย นั่น กระตุนหาย ตุนหาย ตุนหาย เอา เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูก่อน
ขอเขาหมกปลาเถอะ เขาไม่ให้
ไม่รู้นั่นปลาเด็ด
กินไปเลย กินไป แกไปดู
ต้องบีบมะนาวไหม
ยังไงจะไปดูคือเด็
จืดไหม
กินกันเลย
มากินนะ ลืมแตงโมเลย
ต้มน้ำขี้พี่น้อง
อร่อย
ไม่แวะ
แตงโมกันเลยนะ
แตงโมในตู้เย็น
ทางจิต
ตู้เย็น
โอ้มีมะม่วงหอม
มะเขือมกก่อน
เขือมก
แซ่บ
แตงโมอย่างนี้เลย
แตงโมในตู้เย็น
เนาะ นี่ครับ
กินข้าว
จอดจอด
กินข้าวแบบตากแดดเลยเนี่ย มีนม
โอ้ย
โอ้ยอร่อยอ่ะ
ปลาขาวทั้งที่
ไม่ขมเท่าไรหรอกเด็กพี่น้อง
ครับกลางลมกินนะพี่น้องแน่อยู่โล่งๆเลย
อยู่บนนี่เลยเหรอ
นะทีนี้
ติดแล้ว
ทีแล้ว
<laughs>
ไปไหนเนาะ ไปใส่รอดหนึ่งกำมัง
กำลังหน่อย
กำมังหน่อยกำมังเล็ก กูไม่เงียบไปละ เออเงียบเว้ยนี่
ตีจนไก่ปวดเนาะ
ไก่นะ
ย้อนมัน
ย้อนมึงมันตกหลายเนาะ
ย้อนมันตรงนั้นนะไก่ได้เว้ย
อีกแล้วติดเรือนั่นโอ้ยสวยสวยงามด้วย
เฮ้ย
เอาอีกเนี่ยไปแล้ว
ปล่อย
ตามกัน
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ขาวตาแดง
เป็นโฟม
ตัวงามด้วยเอ๊ะโดดอย่างเลง
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ต้มไหม
มกไหมมันตอนน่ะ จับดีๆ
ไปไป
กว่าจะได้ปลาแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย โอ้
ขาวตาแดง ขาวตาแดง
มึงจะมาเข้าอะไรตอนค่ำนี่
ตะวันที่ตกดินละ มันจะตกดินแล้ว
เหนียวใหญ่นี่ เที่ยงกันนี่ เก็บเบ็ดละพี่น้องเอ้ย ได้เวลาละ ค่ำละ นั่งบัดกินมืองิกแล้ว ปลาก็ไม่มี
ไง ติดไหม
เก็บเริ่ม
ติดสองขอเลยไหมเนี่ย
เก็บเลย เจ๊กำลังเก็บด้วย มาติดตัวสุดท้าย
ฉากสุดท้ายตัวเล็ก
<laughs> ตัวเล็กจัด
เล็กตัวเล็ก เก็บเลย เก็บไปพี่น้องเลย มาปองไป
เสียงบรรยากาศ นะ
ครับ
อุปกรณ์
พี่น้อง นี่ได้ซ้ำนี่แล้วครับ ที่ละ หลังจากต้มแล้ว ไม่กลางวัน <laughs> ได้คนละเท่านี้แล้วพี่น้อง ผมก็ได้เพิ่มมาแค่ไม่กี่ตัวเองครับนี่ มีแต่ปลาน้อย แต่ของพรานเดียได้มาเพิ่มหลายตัวอยู่ครับ ก็พอได้ทำกับข้าวค่ำครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บของขึ้นรถกลับกันแล้วครับ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก็สำหรับตกปลา นี่ครับพี่น้อง หมายลำจักราช ไปครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากติดตามนะครับ ป้อมคนบ้านครับ ครับ ขอบคุณครับ พันเดีย ผมพันเดียก็กำลังจะเก็บของกลับเหมือนกัน พร้อมกัน
นี่เดี๋ยวของอย่างมาก
ไป ของขึ้นรถ
ต้มได้เอง ได้ดู